ผมมีพระเครื่องเมืองหนองคายเมืองอีสานมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เหรียญอธิษฐานจิตตำนานมหัศจรรย์บั้งไฟพญานาคปาฏิหาริย์เหนือฟ้านะครับนี่กะไหลทองลงยาสามสีนะครับ เขียวขาวดำนะครับ ออกปี 2553 นะครับ รุ่นนี้ได้ หลวงปู่คำบุนะเป็นประธานพิธีปลุกเสกนะครับ หลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูนะครับนี่ออกวัดไทยหนองคายปี 53 นะครับนี่จะมีต่อโค้ดนะครับลงยานะ นี่มีโค้ดข้างในนะครับที่พื้นนะลงยาเขียวนะครับ นี่เสียนลงยาขาวนะครับ แล้วก็ข้างล่างลงยาสีดำนะครับปาฏิหาริย์เหนือฟ้านะครับ องค์นี้นะใครสนใจนะครับ องค์นี้เปิดไว้ 170 นะครับ เหรียญอธิษฐานจิตนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมนะ ครับนี่เหรียญอธิษฐานจิตตำนานมหัศจรรย์วัดไทยบั้งไฟพญานาคนะครับ ใครอยู่หนองคายไม่ควรพลาดเลยนะครับนี่ด้านหลังก็เป็นพญานาคพ่นไฟนะครับ ก็เป็นความเชื่อนะครับของสายอีสานอยู่แล้วนะของ สายลุ่มแม่น้ำโขงนะครับแล้วก็จะมีข้อความขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 นะครับ แบ่งแค่ 170 นะครับ ด้านหน้าเป็นพิมพ์พระนาคปกนะครับ เดิมๆเลยมาพร้อมกล่องนะครับ 170 บาทรวมส่งนะครับเหรียญบั้งไฟพญานาคนะครับหรือว่าเหรียญอธิษฐานจิตนะใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิม